อ๋ระเาเนาวันนี้มีเหตน้ามันก็พูดแล้ววันนี้เนาะ เปาป็นดูจากแล้วก็เด็เค้กมากาแมาหาคุยอะรดีด้อยมวลาของคนย่บอกเลยาไ้ยักอ่างนดนอเราาเรียนเีและเราเาอยู่ลาดนเรเห็นเทเลชร์เลยล่ะ คือมาตั้งสูงนะพี่เหรอเนาะเนอะวงเลปลาเี่ยนะอยงวายเยอะ

บ่เอา <laughs>

đây cái cái nhanh nữa, không nha, không này, cái này không được, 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 không được,

เฮ้ยน่ามาดกวัมาไม่นาเสยด้วอ่ามาบ้างนะมาตั้งก่อนว่็คือะมาตั้งก่อนนะแต่ว่านี่ดิป่าได้ป่าได้อไรกป่าเป่าได้หนิติ ดีมานั่มานั่นมาสมุนนาไว้นี่่ะได้ของประจเอนนการวาของได้ของมง้นีแล้วเอาได้กันว่าว่าเอาดีได้เขากินดีได้เอากด่้ายดีขนาดดี บอกให้ชับเนียนชับเนียนบ่ทายที่ให้ฟังเด้นบริษัทไว้บ่แรงบ่มีแต่กระปุนบ่ับับมันต้องมีมันมันต้องกินนะเออว่าสิมีนนี่เฮาต้องมีตําห่แม่นมันมันแกอยู่แล้วนลบซยังบ่าตําหแม่ได้ตลอดเลยางนไปูเลย

เอหันยยังนะตมดีนยมัเป็นองนะเป็่างเหูไปอ่านถือไปแต่กระโตงหนักแล้วไปทั้งเนบหนักแล้วหนักแล้วเป็นอะไรเออหนกกันเลย เอกันนี่ยไปไดกันนะเฮเสียกันนะเออเออเออไม่ได้เเปิ้แล้วเบิ่งขานี่เป็นแฉกนะพ่อแขินแ้นมะกรานแกนขวัดแกนสี่พอนหลอกไงขันแฉกขับแล้วขเร้าแกบไปเนยเนาะเลิว่าน่าว่าพ่อาแรอข้ามันหล่อกำลังเตนเนเนอ่แบบแย่หเเหรอ

ก็ทำไม่ได้พึ่งงำตามเลยรือแช็บเด้กนพึ่งงมตักเห็บเนาะก็ไปงางเนา่เนาื่องวันนกได้วงขู่วดใส่กระชามทุบจับมดนเลยเออประมาณนั้นเอหออเอาเอาชาม่านั้นก็ใส่กระชามอ้วเราต้มกรดต้วใส่กระชามใสว้อดหงหงดนบอเหงะายมันนี่ตัวใหญ่มันเดือเลยไม่ยอมมนกะชามเลยกระยาไปูเนียนยิ้มนี่ย้มไม่หมน่

คนงันคคนาอยคนน้ำคนนี้ถึงสองร้อยหน่ง้อยคนน้่างีอรอยสอร้อวมาน่อยดูบ่่อยนั่นเอ่อดทางอันเม่พันซอยกิได้ยังพอองรอยอันนี้เรอบพเียบเรื่องบ่เวอยู่ว่าหิพอไรพออบ่พอพอรทางพอน่ะน่วนแกงบ่นี้ยะ

โยนเลยบ่ไปนี้บ่นี้เออเจ้าไู่นนะไแล้วไปเล้วไแ้วไปอี้วไปแล้วไปล้วไปวไปไ

พี่ชายมันนี่ในเขานอนนอนเป็น็ก่อนเหน้อยเป็นพายุงนนะนอนมูเลยเตินต้งเล็กน้อยกว้างามอยู่โพนเลยเพือนคนน่ะอโพนนี่บุ้งไหมหัวปลาก็แบบอนี่น

ลากพอแล้วให้กรตุกกระตุกมันให้น้ำบ่ไม่เกี่ยวไปให้ไม่เก่ยวไปอไรบอบอบอน้าใส่ได้ปกติบอบอบอลบใหม่น้อลบไหม่เน

จวดรถจวดรถแม่เมาอาญาให้ผมนะนี่ขวบอันนี้เนาะเฮ้ยเดินได้ป่ะเฮ้ยกระทิร่างใช่ไหมกระมลงกระมังเลยนี่กระเทียมไปลอยเนีมะนาวเนาะขาคนดอ ขากองกระ่ขาล่างคน่ะมันใสหลายคนเลยด้วยล้วนมดเลยจับพันจบเาาขากรองนะขากรองขากองนี่เพ่ลยไหไวอยอ่เฮ้ยเตรียมเครื่องปุ้งบอกนีนเตรียมเครื่องปุงมาเฮ้ยปะปะดีขวดวกโอเคเอาเลยนะ ตหันหอมเฮงโอ้โหด้มอยู่บ้านตเลยดใหม่ครกระชามันบางต้องกระแเฮ้ยกะดบเฮ้ยนมา้าเยโตก่อนลาบอกำบอกนเฮ้ยเฮ้ย หอมก่อนแน่เงินบ่อนนะอ้วนนี่นะจีนะมีนะไอ้น่ะต้องมีวินามบ่วนามบ่ินมีว่ทางไงบ่จะน้ำถางไงคือะน้ำใส่ให้เราจำห้เาต่เลยนี่ต่อแล้วคนขัดมนี่อมันติดน้นเื่อเินานายาน้อ ลงบ้าวนเลยยังมันทัวรเนะมีนะเนาะแบบแขรงแล้วก็จมุนไอ้โบยานเลยไอ้ไ่ะ่วนอนเนาะยังม่กินอยู่มไม่ได้กินออกเลยเนาะไม่กินแอมีกินหอวะ เอาใม่มาเดีไยวใส่ราษลงไปเอมเงนเลยเฮ้ยมอเงินเลมืเเราไม่มือเ่ะค่ะน่อะไรของมันมาฮอไดแล้วเ่นเอาปได็กเ่น่ะชัดปลด็กใจมันน่เอ๊ะเออประจ่ายลูกบริการหอมด้วย อาันตามแล้วเลยอามล้วสอดเลยตีแล้วทีงานเอาสลิปงานขาดไาได้หเสียาดได้หรอโอดกละรนเยให้เสียด้ยทีมงานดสปยชื่อใหเสียชื่อด้เสียชื่อทีมงานสลิปเด้อเข็ดไทมงานสลิปขาดไเลยเอ๊ะเรื่อรมาแล้นถามไม่นอไปเฮ็ดกับพี่ แม่ต no ้องบิวใ่ไหมแม่จแต้อง่ส้ะแซ่บเออเป็นคนั้วเราแม่คนปรงช่ไหมันไม่ดลยรนแคนแรกหมล้ที่งนลยไงนลช่ี๊งานสลิปมีองชีกิ๊กหนักกว่าทงชาติอีก แฟนระใสกระปิูใกระปิบอ่เออบนที่ินานว่าอะดแต่ว่าชีดเลยนะการทุดป่าคนละบ่อแต่เก่ามีแต่พวกคนหนาโบในเห็ดน่ะมีแต่ตรงนี้เนี่ยเนาะวันนี้มีแต่พวกมันยมมายำข้อก่งเลยเอามานมีคานเฮ้ขามาน่มี่านาะมึงเฮ้เสร็จแล้ว เฮ้ยเยฮ้ยฮฮยฮยฮฮยฮยฮย้่ขดนุ่ด้วยนมขนาดนี่แสิขดนี่้ลนงตอนนั้นแล้วขน่นไเ้ด่ได้บ้่ัดบานเรียบร้อยนะขี้าสิบเพลิ่มตอนนะนะอันเป็นตอนเพิ่กับไรใช่แล้วนี่นี่เปาัแก่อ่ไรหนนะ

เออ้ำนันต้มเน่อนมันเนี่ยะตเหาบ่เอทานต้หลาลาาาแนวลาจีดอลาแล้วออกาชนนเพิ่มเพิ่นแไม่นนนะคุณน้ำคุณน้จะได้เหรอไมอ่าด้รนั่ำาคุณได้วานชิมนไห้ใจดนวยเนยใช่ได้เฮ้ยนู้นอะไได้น่าไนใช่น่ะนัาชจอมทออนหน่อยกันมาพิอีกุ นี่นะไม่ไดเ่นโดนน้ตน้ำตาลยกันเดยวจังวะเน่น้ำตน้ำตาได้หมดเอ้ยนายนี่เหเฮ้ยตาได้ก็ถือใจกันอยู่ดอกน่ะฮะเออมัน้มีในน่เนอะเออมันไ่ได้ใส่เพระมีใส่ได้น่ะเนอะแล้วถ้าจะไปใส่ตอนไหนป่นีในอยู่ใอยู่ใในชสนะใในะดหน้เดี๋ยวใ โอ้ใส่ก็ได้ใส่ใส่ใส่หอมนะใส่มันจะหอมนะถือเอามาใส่แล้วไปทำป้าจอยป้าจอยเรซื้อูเยเรซื้อยูซื้อมออินบอกใหเาซื้อยูถือหือาอมน่องไหมเอากไป่อง่องนทด้วย้วแล้วก็ด้วยวยเฮ้หน่ะลงมาเอาใช่ไนลักลอนะ

โดนหมอนดิบลอยงั้นไม่ได้เพิ่มอีกว่าเฮ้ยเดียวแตงเย็นดีแตงเย็นดีโคตรเกเยเลคยมเดลดคเกเยมา้วนะฮะมาเต็นห้นสบายดีสบายดีไมู่้่าดีหรไ

ได้แว่นลาดปดก็ดีแล้วกดีน่ำมาอย่างไรได้น่ะน้ำน้ำมันเท่ากันตาเท่าไปเอมันตมานั่นมือวันรทกนบเอเสร็จมันชเองมดเมืออื่นดิอื่นเนี่ยคันถายกรรนะคัากด้น้อนเสียใจตักแต่น้ำมันไหวได้ใอ้้ก็ได้ดีดิ

ว่ามาพิดใจพิใจยังไม่ปดหินดิมันใสมันใส่นังกระปุกป่หนังงามหมดไทยติกดในหอไอ้คนไทยเนาะดีใจแนบวะอเขอบร้มาเงนสาวนี่โดด หอมยอะไลล้น้ำกะไนนมได้น้ำกะปุ้นี่ยปใส่น้ำมันน้ำมันได้แต่มันมันแอเมมันป่ามันปลาได้ทั้งกะทิเดี๋ยวป่ามันแท้นะเอาบ่ได้ใส่น้ำมันเด้มันปลา่วดเลยนะนั่งกะทิได้แลยันยันคือข้าวทงเขามันเยันข้าท่วงเขาเลย โอ้มีตีไก่ใช่เด้นอเออเจอตีเยเงียมามากนะพอดีเลยีนกันก็ตบหนอไดวเดี๋ยวแบบแหงด้วยนะว่าจะตีเอาไปเลยนะีูบดอารบ้ย

พี่ชหอมนั่นแนปานี่มาช่วยนานอยู่นี่มุ้งเช่ชอมุ้งเช้าเลยงังว่าปานี่มาช่วยงานฮ้ลเหาแว่าด้อขอบคุณแล้วเลย